ให้เงินด้วยวิธีไหน
เขาให้เงินโดยวิธีไหนเขาไม่ได้ให้เก๊ก
เขาช่วยออก อืม
เขา
เขาจ่ายให้ใครจ่ายด้วยวิธีจ่ายด้วยวิธีไหน
เขาจ่ายให้ช่าง อืมในช่วงที่เขาจ่ายนั่นน่ะเก๊กทำงานเก๊กไม่รู้ว่าเขาจ่ายในโดยวิธีไหน
ก็แปลว่าถ้าผมตามไปเจอช่างผมจะรู้ว่ามีมัดอยู่หรือเปล่าทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกว่ามีช่าง
อ่ะ นี่นี่ตอนนี้นะ ทางเนี้ยกำลังจดพยานช่วยพี่เก๊กอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ทางนี้ช่วยพี่เก๊กจดก่อน
อ่า
มีเบอร์ช่างไปเดี๋ยวให้บอยโทรเลยว่ายังไง
พยานนะ เอ้า พนักงานธนาคารนะคะ
มีค่ะมีเบอร์ช่างค่ะ
ช่างที่มาต่อเติมพื้นบ้านพี่เก๊กนะ
ค่ะ
อืม
เพราะไม่มีเซเว่นไม่มีร้านอาหาร แล้วก็มีอ่ะที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นพยานฝั่งพี่เก๊กละคือพ่อแม่หลาน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันครอบครัวเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เคยไปไหนมาไหนด้วยกันใช้ยานพาหนะอะไรครับ
อ่ารถเก๊กเองค่ะเป็นรถอีซูซุ
ค่ะ
All New ค่ะ
ใครขับครับ
เก๊กเองค่ะเก๊กเป็นคนขับ
แล้วคนนั่งก็คือเขาจะนั่งข้างตลอด
ใช่ค่ะแต่ว่า
ส่วนใหญ่ไปที่ไหนด้วยกันบ่อยสุดครับ
ส่วนใหญ่ไปวัดค่ะ
อ่า ไปวัดแสดงว่าไปบ่อยไหมครับวัด
ไปวัด ไม่บ่อยค่ะ
วัดเดิมๆไหม
ไม่เดิมค่ะก็คือว่าถามว่าไม่ได้เปลี่ยนวัดก็มันมันก็วัดเดิมสามสามวัด
เปลี่ยนวัดไปเรื่อย อืม
วัดนกวัดโพวัดสังฆรามบ้านก็คือไปไหว้พระไปทำบุญสังฆทาน
ไปทำอะไรครับ อ่าก็คือไปด้วยกันสองคน
ไปสามคนหลานไปด้วย
อ่า
ถวาย
อ่าอ้าว
อ่า
สังฆทานไหม
มีค่ะ
ถวายสังฆทานกับพระรูปไหน
อ่าหลวงพี่วัดสังฆรามหลวงพี่ท่านเนี้ยหลวงเห็นค่ะแต่ว่าท่านมรณะไปแล้วเอาเป็นวัดนกวัดนก
หลวงพี่เห็นมัดไหม เอาคนที่ยังไม่ตายสิวะ
ไม่เป็นไรเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปนานหรือยังไปนานยังพี่เก๊ก
เป็นวัดนกวัดนก
ไปนานยังฮะ
ไปสามเดือนแล้วตายเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไปสามเดือนค่ะไปคือในช่วงเวลาที่เราอยู่
ล่าสุดไปเมื่อไหร่คะที่ไปวัด
นานแล้วค่ะล่าสุดที่ไปด้วยกันคือเป็นงานร้อยวันพ่อดีกว่าค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไปทำบุญณช่วงนั้นอะเก๊กไม่ค่อยได้อยู่กับเขาแล้ว
อืม
ค่ะช่วงตั้งแต่เปิดร้านมาเก๊กไม่ค่อยยุ่งกับเขาเลย
เอางี้เอางี้ งั้นเดี๋ยววัดเนี่ยยังพอตามได้กล้องวงจรปิดหรือ
ได้ค่ะมีค่ะ
อืม
พระในวัดหรือลูกศิษย์วัด
อ่า
ค่ะ
ถูกไหมคะ หรือแม่ค้า
ยัง
ค่ะ
สังฆทานมันต้องมี
ยังไงยังไงมันต้องมีคนเคยเห็นเรากับเขาอยู่ด้วยกัน
ถูกไหมพี่เก๊ก จ้ะ